สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้แขพาทำเมนูพิเศษอีกแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคน แขมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารเกิดนะคะ อาหารอีสานรสแซ่บเนาะ ขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินเมนูนี้เนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับน้องแขแล้วน้องแขอร่อยเนาะค่ะ อันนี้คือ น่องงัวเนาะค่ะ ได้มาแต่ไสซื้อมาเนาะค่ะพี่ๆ ซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะ แล้วก็ ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้ม อันนี้คือต้มเปื่อยแล้วนะคะพี่ๆ ต้มเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว พร้อมเอาไปแกงกันเลยค่ะ ก็คือน้ำต้ม น้ำต้มความอร่อยเนาะค่ะ เคล็ดลับความอร่อยปลาร้าปลากระดีค่ะ น้องแขไม่ใช้ปลาร้าขวดนะคะ ถ้าแกงแบบนี้เนาะ นอกจากว่ารสชาติมันจะ ขาดนิดๆเนาะค่ะถึงจะเติมปลาร้าขวดเนาะ ผู้ใดอ่อมน้องงัวบ่เป็นมาเด้อค่ะ มาเบิ่งสูตร สูตรที่ แซ่บเนาะค่ะเนาะคล้ายๆกับคุณยายอยู่บ้านเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็เบิ่งเป็นสีสันเนาะค่ะพี่ๆเบิ่งให้กำลังใจแขเนาะ <laughs> ของออกเนาะค่ะ ใส่น่องงัวที่เราต้มแล้วลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกกับตะไคร้เนาะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา น้องแขตำไว้เรียบร้อยแล้ว ตำพริกกับตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมเนาะ ใครไม่ชอบใบมะกรูดไม่ใส่ก็ได้นะคะ ปิดฝาให้เดือดแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ เดือดแล้วค่ะ เรามาปรุงรสกันเลย ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ผงวิเศษ ผงวิเศษแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ อันนี้เราจะไม่แกงนานนะคะพี่ๆ เพราะว่าน้องงัวเพิ่นเปื่อยแล้วเนาะค่ะ ต้มเปื่อยแล้วค่ะหัวหน้า พี่ก็มัวแต่ถ่ายคลิป เออ ถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลย เป็นแขมาแล้ว แซ่บแล้ว นี่ค่ะ คนแล้ว บาดนี้ก็เติมผักเนาะค่ะ ใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะ ผักนางเลิศ ต้นหอม ใบแมงลัก ผักชีลาว ใส่หมดเลย ขออนุญาตใช้มือเพราะเรากินเองเนาะ เรากินเองค่ะ หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ เลย อร่อยนัวครัวหน้าบ้าน วันนี้มีแกงน้องวัวจ้า แกงน้องวัวแซ่บๆ ใส่ผักอีเลิศหอมๆ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น ผักนางเลิศหอมๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันเนาะค่ะพี่ๆ บ่ได้ใส่ผักมะระนกไปในหม้อเนาะ น้องแขฮองก้นถ้วยด้วยใบมะระนกเนาะ มะระนกเนาะค่ะพี่ๆ รองก้นถ้วยเนาะ หอมฮ้อนๆ เลยค่ะพี่ๆ พุ้นนะคะ มีแต่บักไข่สาใหญ่ๆ เนาะ บ้านเฮาเอิ้นไข่สาใหญ่ๆ เนาะค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเนาะ ขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินเมนูนี้เนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงน้องงัวแซ่บๆ ขมอำลำ ยอดมะระนกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ลาไปด้วยอาหารอร่อยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ